สำหรับพี่น้องเราเลือดสีน้ำเงินนะครับชาวอุเทนถวายนอกจาก คำว่าอุเทนถวายซึ่งเป็นชื่อของสถาบันแล้วก็มีองค์พระวิษณุเนี่ยนะครับที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจพวกเราทุกคนนะครับ ทุกครั้งที่เรามาโรงเรียนเราจะต้องยกมือไหว้ก่อนเข้าไปโรงเรียนและก่อนออกจากโรงเรียนเราก็จะยกมือลาท่านนะครับ วันนี้ผมดีใจนะครับที่พี่น้องชาวสีน้ำเงินเรารวมตัวกันอีกครั้งที่จะก่อสร้าง องค์พระวิษณุเจ้าเนี่ยนะครับสูงถึง11เมตรนะครับในวัดที่มีรุ่นพี่เรานะครับเป็นเจ้าอาวาสซึ่งในที่สุดแล้ว เมื่อองค์พระวิษณุ11เมตรนี่สำเร็จนะครับเราก็จะ ได้รับพระราชทานให้เป็นวัดอุเทนถวายในอนาคตสืบไปนะครับผมคิดว่า จุดนี้จะเป็นจุดรวมตัวที่ทำให้พวกเรานะครับมีความมั่นคงยิ่งขึ้นในการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเรายังมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำเพื่อประเทศชาติและทำเพื่อตัวเราเองอย่างที่จะทำเพื่อตัวเราเองนั่นก็คือขณะนี้เรามีโจรข้างบ้านนะครับซึ่งจะมาแย่งที่ดินเราไปเรามาแย่งบ้านเราไปนะครับเรายังต้องรวมพลังกันเพื่อจะขับไล่โจรอันนั้นไม่ให้มาลุกลานบ้านเรานะครับอันนี้ก็ ผมขออนุโมทนากับพี่ๆน้องๆชาวเลือดสีน้ำเงินชาวอุเทนถวายแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันของพวกเราในการก่อสร้างองค์พระวิษณุและก็ทำวัดแห่งนี้ให้เป็นวัดอุเทนถวายในอนาคตครับอนุโมทนาครับ